สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม อยู่กับผมช่องเบนซ์ ภัควัฒน์ CHANNEL ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ กลางเวที กลางเวทีครับ อยู่ที่สำนักงานคำผุนร่วมมิตร กลางเวที ร้องเวทีครับเพื่อที่ซ้อมใหญ่ ออกงานทำการแสดงนะครับ กำลัง ตั้งสั้นครับตั้งนั่งร้าน นะครับทีมงานอาจารย์คอนไว้ห้องกับ เจ็ดแปดคนครับอยู่นี่ เอาซ้ำนี่เนาะ
โง่หลายเนี่ยแม่
ฮะ ก็มีซ้ำนี่เนาะใส่บอซ้ำใดกัน
พัฒนาเบิดข้าเจ้าของอยู่
ผู้ใดก็อยาก บกว่างงานนะครับเด้อตอนนี้ทีมงานเขาเปิดรับสมัครคอนไว้นะครับ เปิดรับสมัครคอนไว้เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้คนไว้เขาบ่ทันหลายครับ
กำลังขึ้นรถบัสมาผู้นึง
ฮะ
กำลังขึ้นรถบัสมาจากอุดรผู้นึง
โอ้คนไว้กำลังมาจากอุดร คนไว้คนนี้คนไว้มือโปรติ เพราะว่ารถล่มดูเรียกมือโปร
คนพิเศษ
นี่กำลัง อันนี้เขาตั้ง ตั้งสั้นนะครับ สั้นสั้นเพื่อนสั้นยังเกาะไอ้ติ๊ก สั้นสั้นยังเกาะอันนี้ เพื่อนว่าสั้นยัง
สั้นหยัง
เนี่ย
สั้นหางเชียง
สั้นหางเครื่องครับ บ่แม่นสั้นแผงหลังเด้อครับสั้นหางเครื่องครับบ่ได้ใส่คือคณะอื่นครับเอานั่งร้านมาเลย
เอาค่อยกล่าวขึ้นคน
เพราะว่า
นี่เด็กวะ
เวทีเฮาสิเฮ็ดแบบรูปแบบใหม่นะครับ ก็เลยต้องลอง กลางลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวเขา
เฮาสิบ่ได้เฮ็ดใหญ่ส่ำคือจั่งเฮา ออกงานนะครับเพราะว่าเฮาไปแบบมินิครับ
เอาสมมติว่า
เฮาก็เลยลองตั้งเบิ่ง
เพิ่นเว้าเต็มวงเลยบางนี่ไปนี่อีแล้ว อุ้ยให้เดี๋ยวคนละสไตล์มันอยู่กันมาเลย
ก็มินิตัวอันหมอลำบ่ทันหลายอยู่แหม หางเครื่องก็ทันได้มาอยู่แหม
ฟังจับไปควัน ไม่เดี๋ยว บ่แม่นเอาสิทุกคนอันนั้นเขา เขากลางเจ้าของดูกลางไว้สิน่ะ อันของเขาน่ะเข้าใจบ่
กำลังโซลีกันครับว่าสิเอาแบบใด
เออกลางห้องเดียวห้องหูจักเลยเนี่ย เอามาดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยกลางให้ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะพอแล้ว กลางของเดียวทั้งคนกัน เออเขาสิได้หูจักว่าเขาสิตัดในออกสิน่ะหูเลย ดึงเลยจ้ะดึงเอาดู ดึงขึ้นหลังนี้ก่อน เอาพอพอ ฝากเขาเสียว
นี่กำลังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขาไว้นะครับเพราะเผื่อสิตั้งเป็นสั้น
อันนี้มัน
ใหญ่ขาไว้
เอามาใส่มามันเป็นหยังต่างกันมันถือเลยของเดียวน่ะ
เอาที่กระจกฝากอีกด้วยกันเด้อ
กูจำได้ว่าฝากเพื่อนฝากฝากไป
เออ เฮ้ย ทำ ตัวฝากนี่ดีไหม
กำลังโซลีกันครับเพราะว่าบ่ได้ออกงานโดน
ฮะ
ว่าอันใดเป็นอันใด
ไหนของไหนทำไม
ตอนนี้กำลังลืมครับว่าอันใดชิ้นใดต่อหม้องใดครับ
มันไม่ฝากกันนี่ไหมไม่ฝากกันนี่ไหม
หาตัวใดฝากตัวใด
เฮ้ยไปเอาตัวฝากมากัน ไปเอาตัวฝากมากัน
สามสามที่ขนาดนี้
หาตัวฝากครับ
มองในที่เราเมาลมใส่นั่นน่ะ
อ่าแล้วแกเนี้ยไม่กินเลย
ไม่ว่าดิ
<laughs>
เออปลูกผัก
เจ้
เอาปลูกผัก
โอ้สรุปใส่อันน้อยน้ำเจ้
เขาว่าสูงกันไหมขนาดสูงไหม
บ่สูง
ฮะ
บ่สูงดอก
ของกลางก็ไม่
สมหัวบ่ดิ
ซ้ำสังสรรค์
เอามันก็ไปสั่นกระโดดต้นไหมใส่นี่น้ำไหม
กระโดดแล้วอีกสั้นนึงหมดเหรอ
เออ มันต่ำโพดก็ซ้ำสั้นแคทวอล์กต้นอันนี้ก็ขึ้นแคทวอล์กเลยเป็นเด้อเห็นไหมนี่ของเขาอีหลี
เออ แต่ท่านนี่ก้าวขึ้นสูงแต่ว่ามันเป็นบันไดขึ้นมา
อืม
โอ้แต่เขาไปขึ้นพุ่นสิ
เออ
มีบันไดกลางดิ
กลางก้อนกลางก้อน
มันมีบันไดบันได
ใส่แคทวอล์กเอาไปย่ออยู่พุ่นเอา
เออดึงเออ
ไปย่ออยู่กลางๆพุ่นล่ะบ่ต้องมาย่ออยู่หน้า
เอาอยู่นี่
ไปย่ออยู่กันสั้นถึงๆเอา ตัดสั้นนั้นออกก็ได้แล้วแหละ
ข้างหลังเราออกกับเบ้
เออตัดสั้นอันอันเนี้ยเรียกกันอันเนี้ยผ่ากันนี่ออกก็ได้เด้อล่ะ มันก็เป็นท่านี้ออกก็ได้เด้อล่ะ
แต่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี่มันเป็นต่ำไปกินบังกันเบิด
ยังว่าสั่นนั่นมันพอดียังว่าคนยืนแล้วมันมันเห็นพอดีไหม
แต่ว่าคนเตียนเขาว่านั่ง
ตะกี้เฮากับสั่นนั่นเด้สั่นถึงเลย
ก็ท่านนั้นล่ะกับสุเทียงท่านนั้นล่ะเขาเคยเห็นต่ำเนาะเขามาตื่นซื่อหรอก
มันบ่ได้ต่ำนี่ต้องตั้งแผงข้างแผงหลังขึ้น
ตัดออกไปโลดนะ แค่เดียว
ตามกันหั่นน่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิได้ตัดแคทบ่ออกบ่ครับ
บังเบิด ทางตายมัน อยู่นี่เบิดเนี่ย
อืม เพียงเอวเนาะ <laughs> นี่
โอ้ยจอดไปใช้กันเลยดอกมืออนที่ขับหนีอยู่ แล้วมันงมนอกรถ สายรถอยู่หั่นน่ะ เขาจะบ่เอาไป
นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เวทีของเรากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับโครงสร้างเด็กนั่งลานก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือปูแป้นครับ ตอนนี้ ทีมงานคอนไว้เรากำลังเอาแป้นลงใส่ครับ นี่ครับ กำลังใส่แป้นใส่ขอบ
นี่งานเดียวกันเฮ็ดได้แบบคันเนี่ยแล้วคันเฮ็ดสี
สันนะครับ
หย่อลงมาบ่มีนางร้านเนี่ย
นี่ก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อันเฮ็ดนี้เขา
โค้งนางลานก็
ต้องมาออกมาเสีย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มานั่นเองสวนเองเสียเวลาเอาเนาะ บัดนี้ว่าได้ใช้งานซ้ำบัดนี้ ไป
กำลังใส่ขอบปูแป้นครับ
เสียดาย เสียดาย เอาเท่าที่มีนะ ที่ทั้งๆล่ะขันป้าสิดัดแปลงก็ดัดแปลงได้แต่ว่ามันมันจะใช้เวลานะครับแล้วก็เสียดายเหล็ก
ตอนนี้ก็ พักเที่ยงครับ เชียร์ห้องกำลังที่ก้อยครับ โอ้พี่น้อง เสียบแท้
ว้าย
ร้อยเลียดพร้อมป่ะครับนี่
สี่ร้อยบ่สัน
ร้อยตัว
เดี๋ยวเล็กน้อยเนาะ
เสียบจุยครับ
นี่แหละมันมีท้าเขียวเขียว
อันนี้อันนี้อีหยังเนี่ย
ซอยไรนี่แหละ
อันนี้เฮ็ดอีหยังเนี่ย
จุ
จุติ
ไปเลยได้
โอ้นี่จุจุจะค้ำก่อนเดี๋ยวไปเกี่ยว โอ้พี่น้อง อืม ผมบำนำ
ตอนแม่ซอยบ่
มีดมีดบ่ค่อยเข้าดิ มีดซอยยากอะ
มันยากกันนี่เดียว
ซุ่มอยู่นอกนั่งกะก็ได้ซุ่มอยู่ในอิ่มแล้ว
จะค้ำก่อน อืม เอือเลย
ร้อยไหมร้อยไหม
ครับเลยครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการกินแล้วครับอันนี้ มาแล้วครับบัตรที่นี่
ใช่ไปใช่ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
พร้อมแล้ว
ใช่ป่ะ
ทางนี้ซอยจูดิ โอ้ใบกระท่อมก็มี
เป็นคนใส่นะ
ใบอีหยังเนี่ย
ไปเลือด
ใบเลือด
คุณเลือด เอาให้เลือด
นะครับพี่น้องครับ นี่ครับผักเทียงครับ ซอยจุ ก้อย
เอาไปแดง ทำไม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพร้อมแล้วเด้อ
ไปนั่นแล้วเงินล่ะ
มื้อเช้าก็กินเดียวนะ
กินกินกินเบิ้งจะค้ำเนี่ยครับกินเบิ้งจะค้ำเนี่ยซอยจุนี่
จู้บ่ครับ
ครับ
ตอนนี้ไงเลยเนาะ
อ่าตอนนี้ไงตอนนี้
เขาทำเขา
เออครับผมเฮ้ย ผักผักแกมพร้อมนะผักแกมพร้อมนะอืม จวดปะ
จวดจัด
สวดจาดฟาดบึ้มนะครับบัดนี้
เดี๋ยว ต้องแล้ว
เอียงนะ
อีกามอขนาด
เฮ้ย เอียงนะ โอ้มีน้ำพร้อมแล้วครับนี่
อร่อย
โอ้มันต้องมีน้ำก่อนต้องมีน้ำก่อนเด้อ เออเนี่ยนี่
นี่ทำมา
นี่ครับต้องมีน้ำอันนี้พร้อมบ่สันมันบ่เสียบมันบ่
แม่นอยู่ครับ
ก็มีขอน้ำขอได้น้อยนี่
เออแมนยู โอเคแมนยูแล้วแมนยูแล้ว
ครับพี่น้องครับพออยากกินข้าวกันบัดนี้